ชอบอะไรที่ประเทศไทยบ้างครับ
ชอบอะไรเหรอ <clears throat> โอ้หลายอย่างเลยนะ
อืม
<laughs> ตอบไม่ถูก <laughs>
เอางี้เอางี้ หรือว่ามีอะไรที่แตกต่างไทยกับอิตาลีอ่ะจากบ้านบ้านเกิดเราอะไรเงี้ยมันมีอะไรที่แตกต่างเป็น culture เป็นอะไร
อาจจะเป็นความปลอดภัยค่ะ
ความปลอดภัยเหรอ
ใช่ๆคือรู้สึกว่าที่ที่ไทยแบบ
อ้าวอิตาลีไม่ปลอดภัยเหรอ
safe safe มากกว่าอิตาลีใช่ใช่ค่ะ
safe กว่า เหรอ
แล้วเป็นผู้หญิงใช่ไหม ย้ายมาอยู่คนเดียวด้วย
อ่า ครับ
แล้วรู้สึกว่าแบบ
ชิวๆใช่ไหม
ที่นี่ชิลกว่าไปไหนก็ได้แบบดีกว่า
อืม อืมอยู่ที่อิตาลีแบบบางทีก็อาจจะไม่ปลอดภัยบ้างเวลาไปไปไหนมาไหนคนเดียวเหรอ่ะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ๆ
อันนี้คือในเมืองอะไรอะเวนิสหรือว่าโบโลญญา
ก็
ไม่รู้
ทั่วไปนะทุกที่ <laughs> ไม่
ทุกที่ <laughs> เอาละ จริงเหรอ
มันไม่แย่ขนาดนั้นนะ <chuckles> แต่ว่า
อ่าแต่ว่ามันก็เสี่ยงหน่อยเหมือนกันก็ต้องระวังตัวใช่ไหม
ใช่ๆต้องระวังตัว ถูกต้องค่ะใช่ๆ
อืมอยู่ไทยนี่
อืม
อยู่ไทยแทบจะไม่ต้องระวังตัวเท่าไหร่เหมือนมันชิลกว่าเนาะมันไม่ค่อยมีใครจะมาถ้าเป็นที่แบบสาธารณะหรือว่าในเมืองอะก็ไม่ค่อยมีใครมา
อืม มันชิลกว่า รบกวนใช่ไม่มีไม่มีถูกต้องค่ะ
ไม่มีใช่ไม่มาไม่มาเขาเรียกอะไรมาขโมยมาอะไรไม่มี
ไม่ ๆอื
อ่า
ม อันนี้ชอบมากอะอืม
ที่ ที่อิตาลีพี่ได้ยินมาดูหนังมาเยอะที่อิตาลีอ่ะเขามีมาเฟียอิตาลีจริงปะ
อืม <chuckles>
ไม่
มีจริงนะ <laughs> ใช่
เหรอ แบบว่าพวกใส่สูทอะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่คนนะ <laughs> แต่ว่ามี
แต่มีจริงๆแหละ
มีจริง ๆใช่
อ๋อหนังไม่ได้มั่วนะมันก็คือสร้างมาจากเรื่องจริงบางอย่างนะ
ๆ ไม่ ยังมีอยู่ปัจจุบันยังมีมาเฟียอยู่ที่อิตาลีใช่
ยังมีใช่ไหม อ่าแต่เขาก็ไม่ได้ทำแบบร้ายใครอะไรขนาดนั้นไม่รู้
ๆ เอ่อ แบบ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> แล้วแต่ที่มั้ง <chuckles>
อ๋อ โอเค